หัวข้อวันนี้นะครับคืองานมิชชั่นคืออะไรนะครับ เราได้เรียนรู้ว่างานมิชชั่นคือการตอบสนองของคริสเตียนกับคริสตจักรต่อพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ ขอให้เราพิจารณาว่า พระเจ้ากำลังทรงเรียกให้เราตอบสนองพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์อย่างไร แล้ว ขอให้เรานึกถึง คนที่แบ่งปันข่าวประเสริฐกับเรา เราทุกคนที่อยู่ที่นี้นะครับ เราอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าเคยมีหนึ่งคนนี่ที่ประกาศกับเรา แต่อยากให้ผมนึกเรานึกถึง คนที่ไม่มีใครในชีวิตเหมือน เหมือนเรานะครับ ไม่มีใครในชีวิตของเขาที่ประกาศกับเขา แล้วอาจจะไม่มีคริสเตียนในชุมชนของเขา ไม่มีคริสตจักรในชุมชนของเขา เขามีโอกาสน้อย ที่จะรู้จักพระเจ้า แล้วสำหรับเราเราจะตอบสนองยังไง เราจะอยู่นิ่งไหม หรือเราจะ ทำงานให้พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ สำเร็จ